สวัสดีครับผมเป็นกุ้ง caster ผมนาอยู่เกม Dead by Daylight อีกเช่นเคยครับผมครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นไอตัวละคร Michael Myers อีกเช่นเคยครับผม part ที่แล้วผมติดเล่นไปหน่อยไงก็จะแต่งหน้ารับวัน Halloween ไงก็เลยอาจจะเล่นไปบ้างและผมก็ไม่ได้ใช้ความสามารถของไอ Michael Myers นี่ได้เต็มที่นักดังนั้นครั้งนี้เราจะมา ดูว่าถ้าเกิดเราใช้ความสามารถมันเต็มที่จะเป็นยังไงมันจะเหมือนกับ No One หลายท่านพยายามบอกอยู่ผมจะลองดูแล้วกันผมจะตาม stalk จนกว่าจะได้ No One แล้วก็ฆ่าแม่งอะไรแบบนี้ โอเคมา Michael Myers เดี๋ยวขอ up perk ก่อน <laughs> คนที่ใช้ชื่อ Michael Myers กูก็ตั้งเองกูก็หาเองดีดี ได้เล่นสักที <laughs> ช่วงนี้กว่าจะเล่นฆาตกรนี่ใช้เวลานานนานสงสัยมีแต่คนเล่น Michael Myers กันหมดเลยไม่มีใครจะเล่นไอ้ตัวผู้รอดชีวิตเลยใช่ไหมเล่นแต่ไมเยอร์ <laughs> รอเป็นชาติก็จะได้เล่นรอบหนึ่ง หรือเน็ตกูกากเองเป็นไปได้ทั้งคู่ <laughs> เฮ้ย มาได้เล่นแล้ว มาด่านฟาร์มใช่ไหมจัดไปอย่างที่ผมบอกไปจะเล่นแบบตาม stalk มันจะได้ขั้น3แล้วก็ one shot แม่ง จะไม่ค่อยรีบร้อนเท่าไหร่ ไปฝั่งนู้นดีกว่า เห็นชัดหน่อยด่านตอนที่ผมเล่น part ที่แล้วแม่งโคตรมืดมองไม่เห็นอะไร รอบนี้กูเห็นชัดมาก ตอนนี้ยังไม่เห็นใคร ใครจะเป็นคนแรกเห็นและหนึ่งคน stalk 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 ขั้น2แล้วตาม stalk ไปเรื่อยๆ <laughs> แม่งก็หลอนดีไว้เล่นแบบนี้ แปลวะ เห็นหน้าแวบๆนั่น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  ไหนวะ เจอละ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> อีกนิดเดียวมึงโดนกูแน่ไปแล้ววะ ไปดักตรงนู้นดีกว่า แม่งก็อ้อมไปอ้อมมาได้เว้ย เรียบร้อยขั้น3แทง เรียบร้อยขั้น3แล้วมึง เอาแล้วฆ่าไม่ได้เหรอเอาแทงลวกแต่มันไม่ตายเหรอ เฮ้ยกูได้ยินเสียง ทำอะไรทำอะไรฆ่าแม่งทีเดียวฆ่าแม่งทีเดียวอุ้ยมันเกือบโดนฆ่ากูตีทีเดียวล่วงแล้วตอนเนี้ยผมยังมีนั่นอยู่ ไหนแล้ววะ ไหนแล้ววะ ผมจะปล่อยไปก่อนผมจะฆ่าไอ้นั่นก่อนไปไหนวะทีนี้แม่งไวสัตว์ นี่ตอนนี้ยังฆ่าได้ทีเดียวอยู่ไหนละนี้อย่างนี้เข้าไปในบ้านเห็นแล้ว เข้ามาขึ้นไปด้านบนไหม ขึ้นด้วยดีมาก อยู่แถวนี้ดีวะไหนวะ เวนเอ้ยจะหมดเวลาอยู่แล้ว ช่างมัน มีคนอยู่ตรงนี้ จะเอ๋ นะ ไปไหนแขวนมันก่อนก็ได้โอ้ย stalk ได้ป่ะเรา stalk ได้เหรอโอเคงั้น stalk มัน ผมจะ one shot มัน <laughs> วิ่งไปวิ่งไปอีหนูวิ่งไป มีคนช่วยแล้วไม่เป็นไรกูแค่ขอแค่วางอันนั่นน่ะ กูไม่ไปก็ได้กูตาม stalk มึงนะเว้ย ถ้ามันยืนเฉยๆเรา stalk ได้สบายเลย stalk ได้แล้วลาก่อน ไปนะ <laughs> เห็นแล้ว ขอแค่แทงสักคนเนี่ยตายทีเดียวตาย <laughs> ไหนวะอันนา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 แบงนู้นก็ได้ เห็นตัวหนึ่งมันวิ่งเข้ามานี่อันแน่เจอแล้วมึง ตาย ทำไมไม่ฆ่าวะหรือผมต้องกดสปี กูกดไม่เป็นป่ะ ปกติมันต้องฟันแล้วก็ตายเลยดิ เอหรือว่าผมกดไม่เป็นวะสงสัยผมกดไม่เป็นนี่ไง แต่ว่าฟันทีเดียวจะล้มครับผม มันมีครั้งหนึ่งอ่ะผมเห็นในคนเล่นมันแบบว่าหยิบมาพอจับได้ปุ๊บมันฆ่าทิ้งเลยอ่ะหรือว่าผมดูผิดวะใส่ผมดูผิดไง ตอนนี้ก็คือฟันทีเดียวล้มเฉยอ๋อโอเคสงสัยผมไปดูของคนเทพมา เทพเกินมั้ง <laughs> มันแบบมันฟันทีเดียวแล้วว่ามันหยิบมันจับคอแล้วก็แทงเลยอ่ะเป็นอย่างนั้นนะทุกท่านผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไง โอเคตอนนี้ มีคนทำอะไรตรงนี้ มีใครช่วยหานั่นบ้าง เห็นรอยวิ่งนั่นไง หวัดดีฟันแมง น่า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  เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮีย ตามไปนั่นก่อน จริงๆไม่ต้องตาม stalk ก็ได้นะฟันอีกทีเดียวมันก็ล้มแล้วไม่จำเป็นต้องใช้หรอกตอนนี้ขอฆ่ามันก่อนแล้วกัน นั่นแล้วผมนะตาม stalk ขั้น3แล้วก็ตีล้มได้หวัดดีฟันไหมเฮ้ยไม่โดนแต่ได้ วิ่งไปมึงวิ่งไป เรียบร้อย ขั้นที่2มันก็หนีไม่โปรเลยมานี่โดน Michael Myers แขวนเนี้ย เดี๋ยวนะตะขอมันแปลกๆทำไมตะขอมันธรรมดาวะ ตะขอมันเหมือนของไอ้ตัวเหล็กเลยของไอ้ตัวฮิวเบลลี่อ่ะ มันคล้ายกันเหรอวะ นี่ก็ดูผิด ช่วงนี้ความจำเลอะเลือน นั่นไงกูว่าแล้วมึงต้องทำอันนี้อยู่ไปไหนจ้าฮะ stalk that bitch stalk that bitch ผมไม่สนใจการเฝ้านะผมจะ stalk ไปเรื่อยๆ stalk that bitch ไปไหนแล้ววะ stalk แน่แน่แน่ stalk that bitch เรียบร้อยขั้นสามมึงโดนกู อันนั้นน่ะ นี่เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน มันจะอยู่แต่ในนี้เหรอวะ แน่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 เดี๋ยวทำลายก่อน ไม่ต้องทำลายหรอกมา เล่นแม่งเลย อ้าวว้าเฮ้ยไม่โดนเว้ยได้มึงรอดได้ยังไง โอ้ยแม่งรอดไปได้ยังไง โอ้ยแล้วมันทำลายไม่ได้วะกด spacebar แหมกูเพิ่งจะเห็นโง่ตั้งนาน ไปยัง ไปไกลดินี่ก็วิ่งวิ่งวนอยู่ได้คิดว่ากูไม่เห็นนะฮะมึงคิดว่ากูไม่เห็นไม่เอ้ยไม่โดนสักที โอ้ย มึง อย่าให้กูเจอ อยู่ไหนกูเห็นรอยมึงดวก แม่งเอ้ยไวอีกแล้วมันยังอยู่แถวนี้แหละมันแค่ก้มอยู่ หืม อีเว ผมก็งื้อง่ายๆอยู่ตั้งนานอ่ะเห็นรอยวิ่งแล้วแบ่งนู้นนี่เอง งึ้งงึ้งงะงะตั้งนานมันเป็นงึกงึกงักงักปาดกูเห็นมึงแล้ว เงื้องึ้งงะงะไอ้สัตว์กูเห็นมึง <laughs> มึงวิ่งไปมึงวิ่งไป ถ้าคิดว่ารอดก็วิ่งต่อไป วันนี้หัวเขาให้ ไปไหนวะ อันน่ะน่ะน่ะ stalk มึงดิ stalk มึงอยู่ ไปไหนวะ ทำลายก็ได้แหม ไปไหนแล้ว มันไวจริงไปตรงนู้นแล้วโคตรไวเลย stalk ไปเรื่อยๆกูไม่เหนื่อย ยืนตรงนั้นอยู่นั่นไว้อยู่นั่นไว้นั่นแหละกูจะ stalk มึงยืนไว้ยืนไว้น่ะไปแล้วรู้ใช่ไหมว่ากู stalk อยู่มึงอยากอยู่มึงอยู่ไปอะไรแบบนี้ ลาก่อนมึงจะเอาขึ้นได้เหรอมันกลับขึ้นไปได้เหรอ ตอนผมไม่เคยเห็นว่ามันปรับใหม่ให้มันขึ้นได้วะนี่ชิมแม่งตายซะ <laughs> ทีเดียวตาย motherfucker แผ่นใหม่มันสามารถกลับขึ้นได้เหรอปกติมันลงตรงนี้มันจะขึ้นไปอ๋อมันทำให้ขึ้นใหม่ได้โอเคแล้วกูจะโอ้โหเวรกรรมเอ้ย <laughs> ต้องไปลงมาเอาใหม่ ลงมาจับไม่ได้ อันน่ะโอเค <laughs> ขอบคุณที่ลงมาให้ได้เวลาไปแล้ว เนี่ยผมนะ Michael Myers แม่งโกงว่ะ <laughs> ตาม stalk เสร็จแล้วก็ค่อยแทงทีเดียวตาย ขอแค่ตาม stalk ทันก็แทงทีเดียวตายสบาย โดนซะอีกหนึ่งตัว ผมไม่เฝ้าอย่างที่บอกไปขอแค่ฟันไปได้เรื่อยๆแต้มผมก็พอ up level อยู่แล้วจะมีใครมาช่วยป่ะมีใครมาช่วยก็ดีนะ ดูรอบๆ บนบ้านมีความเป็นไปได้อยู่ ตายเลยเหรอโหแม่ง แปลว่าเพื่อนไม่มาช่วยเลย น่าจะอยู่บนบ้านเป็นไปได้ที่สุดน่า กูพูดไม่ผิดเลยมึงลงมา บิดมึงลงมา ลงมาสิลงมายัง น่าจะยังไม่ทันลงมา เลื่อนลงไปแล้ว มันน่าจะอยู่แถวนี้นะอัน ทำอะไรวะนะ อ้าว ที่นี่ทำอะไรอยู่ข้างบนวะนะ เล่นแม่งนี่อยู่ข้างบนใช่ไหมได้เดี๋ยวกูขึ้นไป หาเรื่องจริงเลย ตรงไหนวะ เอา มันดังอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย กูหลอน ข้างบนนี้ไม่ใช่เหรอ น่ะ ทำอะไรอยู่วะ มันอยู่ข้างบนนะ หรือว่าอยู่ในนี้ ตรงนู้นเหรอ อ๋อหวัดดี ทำอะไรของมันวะนะ <laughs> มึงจะเข้าเข้าออกออกเรียกคนทำตู่เลยวะอ๋ออย่าบอกนะว่าอีกตัวหนึ่งมันจะ ไปเอานั่นบ่ะหลุมหลบภัยถ้างั้นก็โอเคกูยอมแล้วกัน <laughs> ทำอะไรไม่ได้ถ้ามันจะเล่นอย่างนั้น ผมไม่เข้าใจว่าไอ้หาที่จะเข้าออกให้กูรู้ตัวทำไม เล่นแม่งเลยแล้วกันนะ <laughs> อีกตัวนึงอาจจะหลบอยู่หลุมหลบภัยรอลงหลุมหลบภัยก็ได้ ต้องลองหาดูก่อน เจอแล้วไปไหน มันใช้วิธีเดินหลบ เจอแล้วเล็งเลยจ้าเอ stalker stalk ไม่ได้เหรอ อ้าว เนี่ยอ๋อ stalk ไม่ได้งั้นฟันเลยแล้วกัน <laughs> stalk มันไม่ได้เหรอ stalk ได้ไหม stalk ไม่ได้ไม่ขึ้นนะผมนะ สงสัยจะหมดแล้วมั้งโอเคงั้นก็ไล่ฟันมันธรรมดาเดี๋ยวแหละไปไหนวะ อันแน่หลบไหนปะคิดว่าจะรอด ไป แล้วก็อย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> ผมก็ได้4ตัวด้วยการละชนีเอง มันอะไรของมันโอ้ยตกใจ <laughs> ดิ้นไปเหอะกูมี Iron Grip บิทดิ้นเข้าไป skill เดียวที่กูมีคือ Iron Grip แบกได้นานขึ้นบอกแค่นี้แหละ <laughs> 4ตัวรวด โอ้ Motherfucker รู้ไหมว่ากูเป็นใคร Michael Myers เบส นั่นแหละครับคือการโกงของ Michael Myers 4ตัวรวด <laughs> มีตัวหนึ่งมันงั่งด้วยแหละผมถึงได้ชนะ แม่งเข้าออกทำไมไม่รู้เหมือนจะเรียกร้องความสนใจผมไปไงผมก็เลยไปตามขอแล้วฆ่าแม่งซะ <laughs> นะ โอเคไว้เท่านี้ก่อนแกผมนะถ้าใครอยากดูตัวไหนก็บอกที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมอยากดู Michael Myers ฆ่าคนเล่นอีกเปล่าจริงมันมีผู้รอดชีวิตใหม่คนหนึ่งแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นแต่ผมก็ไม่มี perk ไงมันก็คงจะธรรมดาแหละมั้งถ้าเกิดไม่มี perk อะไรเลยก็เป็นตัวธรรมดาใช่ไหมล่ะแต่ไว้เจอกันใหม่ part หน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับฝูง